สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลแจกฟรีสดใหม่งวดต่องวดค่ะ สูตรจะเป็น 4 สูตรสูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรางวัลที่ 1 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 3 หลักร้อยรางวัลที่ 2 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 2 หลักพันรางวัลที่ 3 บวกหลักพันรางวัลที่ 3 และหลัก 10 รางวัลที่ 2 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 2 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 51คูณ33 ค่ะ เท่ากับ 1683 36คูณ32 ค่ะ เท่ากับ 1152 57คูณ82 ค่ะ เท่ากับ 4674 เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 3 5 7 4 6 8 2 และ 1 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น6บวก7เท่ากับ 13 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 3 ค่ะ1บวก2เท่ากับ 3 4บวก4เท่ากับ 8 และ5บวก5เท่ากับ 10 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 0 ค่ะ แนวทางเลขเด็ดที่ได้จะได้เป็น 1683 1152 4674 3574 3380 3030 และ 3478 ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆ2รางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ 3380 และ 3030 ค่ะ ตัวเลขที่เข้านะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นสูตรใหม่วันต่อวันเลขเด็ดมาเลแจกฟรีเน้นๆรู้ก่อนออกในงวดที่ 15 มิถุนายน 2567 ก็ทำการจับคู่หน้าคนคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 93คูณ11 ค่ะ เท่ากับ 1023 30คูณ30 เท่ากับ 900 หลักพันไม่มีใส่เลข0ไปเลยค่ะ 33คูณ80 เท่ากับ 2640 เลขเดี่ยวที่ได้จะได้เป็น 0 3 1 9 6 4 และ 7 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็น0บวก0เท่ากับ0 9บวก0เท่ากับ9 2บวก2เท่ากับ4และ0บวก0เท่ากับ0ค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น 1 1 0 2 3 0900 2640 0319 9647 0940 และ 3619 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนเรียกสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย